7 โมงแล้วเหรอ ต้องลุกแล้วเช้านี้ อากาศดีจัง
ข้าวต้มร้อนๆ หอมจังครับ พ่อเดี๋ยวแม่ตักไข่ให้นะ ขอบคุณครับ ระวังร้อนนะลูก
ข้าวต้มจืด
นี่ใส่หน่อยนะไข่
ไข่กินเยอะๆ จะได้มีแรงไปโรงเรียนครับ ลองชิมมะม่วงสิ หวานมาก
ว้าว นี่อากาศดีมากเลยนะครับ ลมเย็น ๆ แถมถนนยังโล่งอยู่ ขี่ไปทำงานให้ทันก่อน 8 โมง รถไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้ ข้างหน้ามีสี่แยก ต้องชะลอนิดนึง
เอกสารโครงการค่ะ เพิ่งได้จากทีมดีไซน์
ขอบคุณครับ เดดไลน์วันศุกร์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมดูเลย พรีเซนต์วันพฤหัสใช่มั้ย เดี๋ยวผมจองห้องให้
นี่อะไรวะ นี่มันตัวอะไรกัน ไฟกระพริบอีกแล้ว บ้านหลังนี้ก็แปลก ๆ
มันขยับเอง หยุดนะ ไม่ใช่เรื่องดีแน่
ใคร
ทำไมมีกลิ่นเหม็นแบบนี้เหมือนของเน่าเลย มาจากไหนกัน กลิ่นแรงขึ้นอีกแล้วหรือว่า
ผมฟังอยู่ขอโทษนะครับ ทางเราต้องยกเลิกโครงการ อันนี้อะไรนะครับ งบถูกดึงกลับ เราคงต้องยกเลิกขอโทษจริงๆ เดี๋ยวคุณกำลังจะยกเลิกทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับตุ๊ด
อะไรเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้ยาวนานมาก แต่ก็ต้องไปต่อ พักสักหน่อยก็พอ
ใครกัน
แล้ว หยุดนะ ช่วยด้วย ปล่อยผมที
เอ๊ะ มันคืออะไรเนี่ย รอยมือเหรอ ทำไมถึงอยู่บนตัวเราได้
เธอรู้ไหม อยู่ดีๆ ชีวิตเราก็แย่ลงมากเลย เกิดอะไรขึ้น งานก็ไม่ดี แม่ก็ป่วย เราไม่รู้จะจัดการยังไงเลยเราไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพุทธภะนะมะภะธนะภะปะนะมะนะภะชัดนะมะภะทะสัมมาสะโอมปกป้องรักษา
อะไรขึ้น ลมแรงแบบนี้ เข้ามาในบ้านได้ยังไง หน้าต่างก็ปิดอยู่แล้ว นี่ทำไมเทียนไม่ดับสักที เฮ้ย ใครอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ลมธรรมดาแล้ว ฉันต้องออกไปจากที่นี่
โอมโน พุทธยะพุทธธนังเมอธิตยะจันทอังคาราพรามนาปริจิตาปิยโคสะปนาทโร เอหิสิริกัมมังสวัฒนสังโฆนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชานะอายะสัพพุทโธจัญญาสิทธิอิติพุทธิโสสุขโตอะระหัง
เสียงอะไร ใครอยู่ข้างหลัง ไม่จริง พระเจ้า มัน หายไปแล้ว
ร่างกายฉัน มันออกมาจากไหนกัน
ใครอยู่ตรงนั้น ไปไป ช่วยด้วย ไม่นะ
โอมนะโม พุทธายะพายะคันหราหูชนะระงับ พุทธคุรุมหาไสยจงถอยจงสูญสาธุ
ขึ้นไปอย่าเข้ามา ออกไป
<laughs>
รู้ไหมขอโทษนะคะทำให้เป็นห่วงพ่อหายดีแล้วใช่ไหมจะเตะบอลได้หรือยังอีกไม่นานเลย
ลูกเย่ดีใจจัง
อย่าหายไปอีกนะสัญญา วันนี้ดีที่สุดแล้วจริงๆ
ครอบครัวอยู่พร้อมหน้า แค่นี้พอแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะ
อากาศดีจัง วันใหม่มาแล้ว
มันคืออะไรนะ